สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องบีสามเหลี่ยมออโต้อีกเช่นเคยนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้มี Suzuki Swift มาแนะนำนะคะ น้องมาในราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าลูกค้ามีแบงค์สิบนะคะนำมาลดนำมาแลกส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ เหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาดูกันค่ะว่าน้องได้อะไรบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็น ไฟด้านหน้านะคะ ส่วนด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ อันนี้ด้านข้างของน้องนะคะ ก็จะมีกันสาดแบบนี้มาให้ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันครับ อันนี้ภายในรถของเรานะคะ ก็จะมีปุ่ม Cruise Control มาให้พวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ แต่ว่าเบาะจะเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ ค่ะ หากท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาหาหนูน้องบีสามเหลี่ยมออโต้ได้เลยค่ะ